สวัสดีครับ วันนี้พวกผมวิชัย ptt ครับ วันนี้มาอยู่กับสาลี่อ่าส่งน่ารักนะครับ แต่แข็งแรงนะครับคันนี้ใส่ได้ถึง ห้า ตันนะฮะห้าตัน ห้า ตันนะครับ เพราะว่าเป็นดุม หก ล้อนะครับ แต่ว่าจริงๆก็ใส่ประมาณ สาม ตันกว่า โดย body นะครับ ใส่อ้อยก็ได้ ใส่มันก็ได้นะครับ รถเล็กก็ลากได้ครับ เพราะว่าคันนี้กว้าง ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ กว้าง ร้อยเจ็ดสิบ ยาวที่ สาม เมตรนะครับ สาม เมตร สูงที่ หนึ่ง เมตรนะครับ สไตล์นี้เลยแต่เป็นล้อเดี่ยวนะฮะเนี่ยเป็นดุม หก ล้อนะนี่ดุม หก ล้อ หกน็อตอีกต่างหากนะครับ ใช้ดุมหน้านะครับ ยางตัวนี้ยังเป็น เจ็ดห้าศูนย์ ขอบ สิบหก นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับ แล้วก็ทำสีอะไรให้ใหม่ แต่ว่าได้ก็เป็นกระทะอ่ากระทะของล้อหน้ากับเป็นกระทะ L นะครับใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางสามนะครับเหล็กรางสามข้างในก็จะสานเป็นเหล็กรางสามหมดนะครับ เพราะว่าตัวนี้บรรทุกเยอะแน่นอนนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสองนะครับเนี่ยกล่องสองนิ้วนะครับคันนี้พร้อมส่งนะครับพ่นสีอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็พร้อมส่งได้เลยนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับคันนี้ในราคาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท สนใจก็ติดต่อได้ที่วิชัยครับ ศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด ครับ มีขาค้ำให้นะครับ ยังไม่ได้ทำมีฝาท้ายให้ด้วยนะครับ ฝาท้ายก็เสมอคอกนะครับ สามารถแต่เรายังไม่ได้ใส่นะครับ ฝาท้ายก็จะเสมอกันเลยนะครับ ก็บรรทุกมันก็ประมาณ สามตันห้าถึงสี่ตันนะครับ ได้อยู่แล้วนะครับ ข้างใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เฉพาะข้างในนะ ถ้ารวมข้างนอกด้วยก็ออกมาอีกข้างละยี่สิบเจ็ดเซนนะครับได้สนใจก็ติดต่อได้ครับผมน่ารักน่ารักส่งนี้นะครับ